สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้นะเจ้าจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะเจ้ามาดูส้มกันนะเจ้าเป็นส้มเขียวหวานนะเจ้า จากอำเภอแม่อายนะเจ้าหรือส้มฝางนั่นเองนะเจ้า อันนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านหลวงอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า เพื่อนๆนะเจ้าคนไหนสนใจนะเจ้าส้มนะเจ้าห้ากิโลนะเจ้าอยู่ที่สามร้อยนะเจ้า สิบกิโลนะเจ้าอยู่ที่หกร้อยนะเจ้าส่งฟรีทั่วไทยเลยนะเจ้า เพื่อนๆคนไหนนะเจ้าสนใจนะเจ้า inbox มาในเฟซหรือว่า เข้ามาในเพจได้เลยนะเจ้าสั่งซื้อได้เลยนะเจ้าส่งทั่วไทยเลยนะเจ้า ช่วงนี้นะเจ้าราคาจะบ่แพงนะเจ้าแต่ถ้าเป็นช่วงตรุษจีนนะเจ้าราคาจะสูงกว่านี้นะเจ้า จะบ่ได้ราคานี้นะเจ้า อันนี้รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะเจ้าอยู่ที่ห้ากิโลอยู่ที่สามร้อยนะเจ้าส่งทั่วไทยนะเจ้า สิบกิโลนะเจ้าอยู่ที่หกร้อยนะเจ้า เพื่อนๆคนไหนนะเจ้าสนใจนะเจ้าโทรมาสั่งได้เลยนะเจ้า เป็นส้มที่คะเกตนะเจ้า สวยงามมากๆเลยนะเจ้า โทรมาได้เลยนะเจ้า inbox เข้ามาได้เลยนะเจ้า ห้ากิโลอยู่ที่สามร้อยนะเจ้าหกกิโลอยู่ที่สี่โอ้ เออสิบกิโลอยู่ที่หกร้อยบาทนะเจ้าส่งฟรีทั่วไทยนะเจ้า เก็บสดๆจากสวนนะเจ้าเก็บตอนเจ้าๆนะเจ้า แล้วก็ส่งก่อนเที่ยงนะเจ้า โทรสั่งกันได้เลยนะเจ้า นี่เป็นสวนของหลานบ่าวนะเจ้า ส่งฟรีทั่วไทยเลยนะเจ้า ส่งทุกวันเลยนะเจ้า สั่งกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าช่วงนี้ สวยงามมากๆเลยเจ้า วันนี้นะเจ้าครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้าขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้าสวัสดีเจ้า